ไปแล้วครับ ยืนอยู่ตรงกลางนะครับ พยายามยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็เก็บแมงมุมตัวใหญ่ก่อนครับ ส่วนแมงมุมตัวน้อย มีตัวช่วยเก็บครับ ก็คือโดรนคอปเตอร์ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งโดรนคอปเตอร์มันสิช่วยฮีลเลือดให้เราครับ
เอาแรปเตอร์โดดจ้องๆไปเรื่อยๆครับ ย่านแม่ก็ใส่อวารอนครับ สิติดป้อมอิหยังก็ได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดี ให้ติดป้อมโล่เหลืองนำ รอบหนึ่งครับ ยิงไปเรื่อยๆครับ ตามสเต็ปนี้เลย แมงมุมตัวใหญ่มาถ้ามี skill โดด เหลือกระโดดเลยครับ เพื่อให้มัน reflector สะท้อนกลับไป ซอยเฮายิงนำ แบบนี้เลยครับ โดดไปเรื่อยๆบ่ต้องย่างไปไสครับ อยู่หม้องเก่านี่ละ คันมันถอยหนีก็บี้ๆไปจักหน่อย ไปเรื่อยๆครับ แบบเดิมแบบเดิม บ่มีปัญหาหยัง โดดไปเรื่อยๆ ไททันก็บ่ต้องใช้ครับ ใช้แค่นี้ละ ว่าแต่ปืนแฮงๆแหน่ รอบนี้มันได้บัฟปืนไฟฟ้าครับ ปืนพลังงาน คันผู้ใดใช้ปืนระเบิด ปืน กระสุนจลศาสตร์ ปืนลูกซองนี่เบิดสิทธิ์ครับ
เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะครับ โมดูลให้ใช้โมดูล50เซลล์เลยครับ โมดูลที่แพงที่สุดเอาไว้ฮีลเลือดช่วยเรา เพราะว่าปืนแมงมุมใหญ่มัน ยิงแรง
ยิงมาถึงช่วงนี้ damage ก็ครบพอดีครับ 4 ล้าน เหลือเวลาอีกประมาณนาทีครึ่งก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดเวลาครับ จั่งใดก็ผ่านครับ
มันบ่ดีดอก น้องบ กด้วยความห่วงใย คงบ่มีไผ ฮักอ้ายส่ำเมียกับลูกอ้ายแน่นอน ฮู้โตอยู่นะบ่ต้องทักมามันบ่แม่นแนว บ่โสดก็เบิดสิทธิ์แล้วมายืนต่อแถวน้องก็บ่เอา คันอ้ายบ่โสด น้องบ่อนุญาตให้จีบ ก็แบบว่ายังบ่ดี จนต้องแย่งตัวผู้ใด ขี้คร้านฟังคนซาเสียหน้าบ่พอ ยังต้องเสียใจ บทเรียนจากสมผู้สารเคยเจ็บเจียนตายมาแล้วเลยจำ บทเรียนที่อยู่ในใจเคยเจ็บเจียนตาย มาแล้ว เลยจำ